สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราอยู่กันที่เพชรยนต์นะครับสำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้น้องเอกจะพามาอัปเดตสต็อก Altis นะครับตัว 1.8 e Sport นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 410,000 บาทนะครับ ปี 2014 เลย คันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ไฟ Daytime Running Light แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็มีชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตหน้าแล้วนะครับคันนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ขอบ 17 เลยนะครับ ไฟล้อแม็กเลตัวนี้เลยนะครับ พร้อมกับยางไทยนะครับ Bridgestone นะครับ 21545/17 ยางปี 22 เลยนะครับ ใช้กันยาวๆเลยนะครับ คันนี้ก็เส้นสายความเงาของสียังสวยๆอยู่เลยนะครับ มีนะครับ สเกิร์ตหลังนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟด้านหลังเป็น LED แล้วนะครับตัวนี้นะครับ มีโลโก้ Toyota Altis แบบนี้เลยนะครับ ตัว 1.8S เนาะนะครับ มีตัวครอบมือจับอย่างนี้แล้วนะครับ ครอบมือจับกันรอยนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับ ได้เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังหนัง PU อย่างนี้เลยนะครับ แน่น ๆ เลยยังไม่มีย้วยนะครับ ระบบเกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว S เนาะก็ได้เป็น Air Digital แล้วนะครับ Air Digital แล้ววิทยุนะครับ CD นะครับMP นะครับ USB นะครับ แล้วก็ AUX นะครับพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับ ปรับเสียงเพิ่มเสียงปุ่มโหมดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มี Paddle Shift นะครับ ก็คอยเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ จากพวงมาลัยเนาะโดยที่ไม่ต้องมือออกจากพวงมาลัยเลยนะครับ คันนี้นะครับปี 14 เนาะเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 190,000 โลนะครับ ก็เลขไมล์ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปเนาะก็เหมาะกับการใช้จริงเนาะ10,000ปี 14 นะครับ ก็รถตอนนี้รถปี 23 นะครับ ก็รถประมาณ 7-8 ปีนะครับ ก็ไมล์นะครับ 19,000 โลนะครับ เทียบกับสภาพเลย ถือว่าสภาพเจ้าของใช้รักษามาก ๆ นะครับ เบาะหลังนะครับ มีscuff plate Altis นะครับ ทั้ง 4 ประตูเลยนะครับ ทุกซอกทุกมุมเดิมหมดเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ มีเส้นสายนะครับ ขอบสีเงินนะครับ ตัดที่ประตูที่แผง control ที่แผงคอนโซลรถนะครับ มีที่วางแก้ว2ใบนะครับ ช่องใส่สัมภาระนะครับ ที่พักแขนนะครับ อยู่ในสภาพดูดีมากๆเลยนะครับคันนี้ นะครับ สีดำคันนี้สวยมากนะครับ เรียกว่าเดิมทั้งคันจริงๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ จะพามาแนะนำนะครับตัว Altis นะครับตัว 1.6G นะครับ ปี 2014 เช่นกันเลย ไมล์พอๆกันเลยนะครับ180,000นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ คันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ คันนี้ก็จะเป็นนะครับไฟฮอลโลเจนนะครับ ยังไม่มีเม็ด LED เนาะที่โคมไฟนะครับ จะแตกต่างกับตัว S นะครับ ที่มีเป็น Daytime Running Light แล้วนะครับ ได้เป็นแม็กนะครับ เดิมติดรถเลยนะครับ ขอบ 16 นิ้วยาง 205 55 16 นะครับ ก็ดอกยางยังถือว่ายังพอใช้ได้นะครับ เนาะ เส้นสายของคันนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินเลยนะครับ ด้านในนะครับเป็นสีเบจนะครับ ก็ทำให้รถดูดีนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถ ที่ ปลดประจำการบริษัทเนาะก็ถือว่าเขาใช้ดูแลรักษานะครับ แล้วก็ เข้าสู่เช็คระยะตลอดนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ รถเพชรยนต์ของเราทุกคันนะครับ เบาะแน่น ๆ เลยนะครับ ไม่มีย้วยไม่มีย่นไม่มีขาดนะครับ มีพวงมาลัย multifunction เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะไม่มี cruise control เนาะแล้วก็จะเป็นแอร์ระบบ manual อยู่นะครับ ปรับมือนะครับ วิทยุคล้ายๆกันนะครับ CD นะครับ AUX นะครับ คอนโซลนะครับ มีคาดนะครับ สีเงินอย่างนี้เลย คาดแนวยาวมาเลยนะครับ เส้นเดียวกันกับแผงประตูเนาะขณะก็ มีคาดนะครับ ตัดอย่างนี้เลยนะครับ มีลำโพง อยู่ตรง หูช้างนะครับ ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะ สะอาดอย่างนี้เลยนะครับ แน่น ๆ เลยแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ สะอาดมากพรมนะครับ ไม่มีขาดไม่มีเปื่อยไม่มีกลิ่นอับแต่อย่างใดนะครับ คันนี้นะครับก็ถือว่าใครหาไปนะครับ ใช้ ชีวิตประจำวันได้เลยวิ่งทางไกลก็ดีนะครับ ก็ตอนนี้สต็อก Altis เรายังมีอีกหลายคันเนาะแต่ว่าหลาย ๆ คันก็ติดจองแล้วนะครับ ก็มีสีดำกับสีบรอนซ์เงินนะครับสองคันนี้ที่ยังว่างอยู่นะครับ รอท่านมา ดูชมรถตัวจริงกันได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ให้เป็นกำลังใจนะครับ เพื่อจะรีวิวรถคันต่อๆไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ